เป็นเวลาเกือบสามเดือนมาแล้วที่ทิดยอดไม่ได้เข้าป่าล่าสัตว์เหมือนดังแต่ก่อนก็เพราะว่าละไมเมียรักเพิ่งจะคลอดลูกชายคนแรกออกมาก็เลยต้องทำให้ทิดยอดต้องอยู่คอยปฏิบัติเฝ้าดูแลเมียและลูกอยู่ถึงสามเดือนเต็มๆแม้จะมีพ่อตาแม่ยายผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาดูแลบ้างแต่ทิดยอดก็ยังไม่ยอมทิ้งละไมหรือละสายตาไปไหนได้ง่ายๆแต่พอลูกชายอายุได้สามเดือนก็เห็นท่าจะถึงเวลาที่จะต้องเข้าป่าล่าสัตว์อีกครั้งเพราะว่าเสบียงอาหารแห้งก็เริ่มล่อยหลอลงไปมากซ้ำตัวเองก็ยังต้องหาเลี้ยงพ่อแม่ของตนเองและพ่อตาแม่ยายไปด้วยก็เลยได้ตัดสินใจสะพายย่ามแบกปืนเข้าป่าไปในเช้าของวันรุ่งขึ้นเพราะช่วงสายๆของวันนั้นพ่อตากับแม่ยายก็จะเดินทางมาเฝ้าเมียรักกับหลานน้อยอย่างที่เคยทำมาตลอดช่วงสามเดือนเดินเท้าเข้าป่าไปจนเกือบเที่ยงก็ไปถึงที่หมายที่เคยไปนั่งห้างมาแล้วหลายครั้งแต่ระหว่างที่เข้าป่ามากลับไม่เจอแม้แต่ชาวบ้านหรือว่าพรานเข้าไปหากินอยู่ในผืนป่าแม้แต่คนเดียวเป็นที่แปลกใจเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรจัดการซ่อมแซมนั่งห้างให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีก็นั่งพักเอาแรงมองสำรวจไปทั่วผืนป่าที่ต้องการจะล่าสัตว์ป่าที่ต้องการซึ่งนั่งห้างประจำของทิดยอดก็คือใกล้ๆกับโป่งใหญ่แห่งหนึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้านนักใช้เวลาเดินเท้าเพียงแค่ครึ่งวันก็ถึงช่วงกลางวันจะเห็นมีโขลงช้างป่าออกมากินดินโป่งอยู่หลายเชือกก็เลยไม่เห็นสัตว์เล็กอย่างพวกกระจงกวางเก้งที่ทิดยอดต้องการที่จะล่าส่วนช้างป่านั้นไม่มีพรานที่ไหนที่อยู่อาศัยอยู่ในป่าแถบนั้นต้องการที่จะล่าช้างป่าเนื่องจากว่าพรานในสมัยก่อนนั้นถือว่าช้างเป็นสัตว์ป่าที่มีอำนาจและสิ่งลึกลับปกป้องเอาไว้ผู้ที่คิดจะทำร้ายช้างป่าก็อาจจะโดนอาถรรพ์ต่างๆจนอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้และอาจจะลามไปถึงครอบครัวล้มหายตายจากโดยที่หาสาเหตุไม่เจอด้วยซ้ำก็เลยใช้เวลาช่วงบ่ายที่ยังไม่มีสัตว์เล็กที่ต้องการจะล่าลงมาหากินที่โป่งงีบหลับเอาแรงอยู่บนนั่งห้างนั่นเองเพราะตลอดเวลาที่อยู่กับลูกเมียแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเพราะว่าลูกน้อยนั้นต้องการการเอาใจใส่เป็นอย่างมากทำให้เมียไม่ได้หลับได้นอนตัวทิดยอดเองก็พานไม่ได้หลับได้นอนไปด้วยเพราะต้องอยู่เป็นเพื่อนเมียตลอดเวลาไม่รู้ว่างีบหลับไปนานมากแค่ไหนสะดุ้งตื่นออกมากับโผล่เพแล้วงัวเงียเพ่งมองไปที่โป่งก็เห็นทั้งหมูป่ากวางป่าหากินกันอยู่เป็นฝูงใหญ่ส่วนช้างป่านั้นกลับเข้าป่าลึกไปแล้วได้แต่เทน้ำในกระบอกไม้ไผ่ใส่ผ้าขาวม้าที่โพกหัวอยู่เอามาลูบหน้าลูบตา พอให้ประสาทตื่นตัวคลายจากอาการอ่อนเพลียเสร็จก็จับปืนเช็คความพร้อมหันปลายกระบอกปืนไปที่โป่งซึ่งมีฝูงสัตว์ป่าหากินอยู่ที่ต้องการนั่นก็คือหมูป่าตัวไม่ใหญ่มากนักเพราะนอกจากต้องการเนื้อของมันแล้วก็ยังต้องการมันของมันด้วยซึ่งเป็นน้ำมันที่เอามาใช้ในการทำอาหารเมื่อได้ที่ก็ระเบิดกระสุนเสียงดังสนั่นหมูป่าตัวไม่ใหญ่มากนักก็ล้มตึงนอนดิ้นพล่านอยู่ไม่นานสุดท้ายก็ขาดใจตายสนิทหลังจากได้หมูป่าตั้งแต่ช่วงหัวค่ำคืนนั้นทั้งคืนทิดยอดก็ไม่ได้หลับได้นอนด้วยความที่คิดถึงลูกเมียเพราะตั้งแต่ลูกชายเกิดมาสามเดือนก็ยังไม่เคยห่างกันเลยรุ่งเช้าก็รีบปีนลงจากนั่งห้างหามเอาหมูป่ากลับเข้าไปที่เรือนของตนเองพอออกไปจากชายป่ามองไปที่กระท่อมก็รู้สึกว่าที่กระท่อมนั้นเงียบผิดสังเกตมากขณะที่ตนไม่อยู่ก็น่าจะมีพ่อตาแม่ยายเดินขวักไขว่อยู่ในเรือนหรือไม่ก็ละไมเมียรักเดินไปเดินมาให้เห็นบ้างเอ่ยปากร้องเรียกก็ไม่มีใครขานตอบเริ่มสงสัยรีบเดินดิ่งขึ้นไปบนเรือนก็ต้องตกใจเพราะว่าบนเรือนนั้นไม่มีใครอยู่แม้แต่คนเดียวมีเพียงแค่รอยเลือดซึ่งเท่าที่เห็นมันเป็นรอยเท้าของเสือไม่ผิดแน่ทำให้ทิดยอดตกใจจนทำอะไรไม่ถูกถึงกับปล่อยโฮร้องไห้ออกมาเสียงดังลั่นเพราะคิดว่าลูกเมียคงจะถูกเสือลากไปกินแล้วเป็นแน่ไม่ทันได้รู้ความรู้อะไรก็แบกปืนสะพายย่ามเดินดิ่งกลับเข้าป่าไปอีกครั้งแกะรอยออกตามล่าเสืออย่างหนักแต่กลับไม่พบร่องรอยอะไรของเสือแม้แต่น้อยวันนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับเมื่อวานไม่เห็นชาวบ้านไม่เห็นพรานแม้แต่คนเดียวที่เข้าไปล่าสัตว์หรือว่าหาของป่าแม้ไม่เจออะไรแต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดทิดยอดได้ด้วยความแค้นที่คิดอยู่ในใจว่าเสือคงเข้าไปลากเมียลงจากเรือนไปกินแต่มันต้องทิ้งซากเอาไว้บ้างไม่มีทางที่มันจะกินได้หมดเพียงแค่วันเดียวนอกจากไม่เจอร่องรอยของเสือแล้วร่างของเมียรักกับลูกชายก็ไม่เห็นอย่างที่คิดเอาไว้ใช้เวลาหาอยู่นานจนใกล้จะค่ำจึงได้ตัดสินใจปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่บนต้นไม้เผื่อว่าจะได้เห็นเสือเดินผ่านไปมาให้ได้แก้แค้นให้กับลูกเมียคืนนั้นทั้งคืนสายตาของทิดยอดก็จ้องมองออกไปทั่วทุกสารทิศกลับไม่เห็นร่องรอยของเสือแม้แต่น้อยจนฟ้าสางของอีกวันก็รีบปีนลงจากนั่งห้างออกตามร่องรอยของเสือต่อไปไม่ทันที่จะสายไม่พบเสือแต่กลับไปพบเข้ากับพรานที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันทิดยอดจำได้ว่านั่นคือพรานผู้นั้นเป็นเพื่อนของพ่อตาของตนเองแต่ก็ไม่ค่อยสนิทสนมกันมากนักกับตนเองซึ่งเป็นเขยก็เลยไม่แปลกใจที่พรานผู้นั้นจะเดินหลบหลบเลี่ยงเลี่ยงไม่ยอมเดินตรงมาหาทิดยอดแต่โดยความที่ทิดยอดนั้นร้อนรนอยากรู้ว่าเมียรักกับลูกนั้นถูกเสือคาบไปกินอยู่ที่ไหนแม้ยังไม่เจอเสือแต่ก็ขอให้เจอร่างของลูกเมียเอากลับไปทำตามประเพณีซะก่อนก็ยังดี พอตะโกนร้องถามไปพรานผู้นั้นกลับรีบเดินดิ่งหนีไปไม่พูดไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นเมื่อเห็นว่าพรานที่เป็นเพื่อนของพ่อตาไม่มีไมตรีที่จะเสวนาอะไรกันทิดยอดก็เลยทำท่าจะหันเดินหน้าหนีไปทางอื่นแต่สายตากระดันไปสะดุดอยู่ที่ขาของพรานผู้นั้นเข้าซึ่งที่เห็นนั่นมันเป็นรอยเลือดที่ไหลย้อยแดงฉานจากต้นขาลงไปที่เท้าก็เกิดทำให้สงสัยว่าไปโดนอะไรมาก็เลยหันกลับมาจะถามพรานผู้เป็นเพื่อนของพ่อตาอีกครั้งแต่พอเห็นว่าทิดยอดจ้องมองไปที่รอยแผลที่ขากลับรีบพรวดพลาดรีบวิ่งหนีทิดยอดไปทันทีแต่ทิดยอดก็ไม่ยอมลดละเพราะคิดว่าล่องรอยนั่นอาจจะโดนเสือกัดมาหรือไม่นั่นเป็นทางเดียวที่ตนจะได้รู้ร่องรอยของเสือจะได้ตามล่ามันถูกว่ามันหากินอยู่ทิศทางไหนกันแน่จึงได้รีบร้องตะโกนบอกให้พรานผู้นั้นหยุดแล้วก็วิ่งตามไปออกจากจุดเดิมไปไม่ถึงห้าสิบเมตรเมื่อเห็นว่าทิดยอดวิ่งตามไปอย่างไม่ลดละสุดท้ายแล้วพรานผู้นั้นก็หันขวับกลับมาหาทิดยอดพร้อมกับพุ่งกระโจนเข้าใส่ช่วงวินาทีนั้นเองทำให้ทิดยอดตกใจแทบจะขาดสติเพราะว่าร่างของพรานผู้นั้นที่พุ่งกระโจนย้อนกลับมาหาตนเองบัดนี้ได้กลายเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วตั้งแต่เกิดมาจนเป็นพรานจนมีลูกมีเมียป่านี้ก็เพิ่งจะเจอกับเสือสมิงตัวเป็นๆก็วันนี้แหละเคยได้ยินแต่ปู่กับพ่อเล่าให้ฟังเท่านั้นพอตั้งสติได้ก่อนที่ไอ้ลายพาดกรเสือสมิงนั่นมันจะพุ่งมาถึงตัวทิดยอดก็คว้าปืนยิงสวนเข้าไปเสียงดังสนั่นกระสุนระเบิดตูมพุ่งเข้าประทะหน้าผากของไอ้ลายเสือสมิงนั่นจนหงายหลังผึ่งล้มลงไปนอนดิ้นพล่านก่อนที่มันจะลุกพรวดพลาดขึ้นมาอีกครั้งมีเพียงแค่รอยเลือดซิบๆที่กลางหน้าผากเท่านั้นช่วงเวลาเดียวกับทิดยอดได้วิ่งออกไปจากจุดนั้นแล้วพร้อมกับมือของทิดยอดก็ได้ล้วงเอากระสุนที่อยู่ในย่ามออกมายัดใส่ในลำกล้องใหม่อีกครั้งซึ่งมันเป็นกระสุนอาคมที่พ่อได้ให้เอาไว้ก่อนที่จะเลิกเป็นพรานและตนได้สืบทอดอาวุธปืนกระบอกนี้มาต่อจากพ่ออีกที หันหลังไปเห็นไอ้ลายพาดกรพุ่งกระโจนตามมาติดๆก็รีบหันขวับสับไกปืนเสียงดังสนั่นซึ่งกระสุนนัดนี้พุ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าพอดีพอดีทำเอาไอ้ลายพาดกรฟุบลงไปนอนดิ้นพล่างอีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ได้ลุกพรวดพลาดขึ้นมาแต่กลับทำท่ากระเสือกกระสนหันหัวจะหนีเพราะว่าเจอพิษกระสุนอาคมของพ่อทิดยอดเข้าให้แล้วซึ่งหากว่าใครเป็นพรานที่อยู่ในหมู่บ้านย่อมรู้จักพ่อของทิดยอดเป็นอย่างดีว่าเป็นผู้เลืองอาคมผู้หนึ่งที่สืบทอดมาจากปู่ของตนผู้เป็นหมออาคมประจำหมู่บ้านในสมัยก่อนนั้นเมื่อเห็นว่าไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันไม่ได้ตายคาที่ก็เลยได้ล้วงเอากระสุนอาคมออกมาจากย่ามอีกนัดยัดเข้าใส่ไปในลำกล้องเดินดิ่งเข้าไปหมายจะยิงซ้ำเข้าไปที่หัว จู่ๆร่างของไอ้ลายผาดกรก็กลับคืนร่างเป็นร่างของพรานผู้นั้นอีกครั้งพรานกระเสือกกระสนหันหน้าหนีพร้อมกับปากที่พร่ำบ่นร้องขอชีวิตของตนแต่บัดนี้ทิดยอดได้รู้แล้วว่าต้องเป็นพรานเสือสมิงผู้นี้แน่ที่ฆ่าลูกเมียของตนเองก่อนที่จะระเบิดกระสุนใส่หัวมันอีกครั้งก็ได้เอ่ยปากถามว่ามันเอาร่างของลูกเมียไปซ่อนเอาไว้ที่ไหนแต่พรานผู้นั้นก็บอกว่าตนยังไม่ได้ฆ่าลูกเมียของทิดยอดแต่ทิดยอดไม่เชื่อเพราะว่าเห็นกับตาว่ามีรอยเลือดอยู่บนเรือนถามซ้ำไปซ้ำมาพรานผู้นั้นก็ยังบอกเหมือนเดิมสุดท้ายพรานยอดก็บันดาลโทสะลั่นไกระเบิดกระสุนพุ่งเจาะเข้าไปที่หัวของพรานผู้นั้นจนหน้าฟุบลงไปกับพื้นขาดใจตายสนิทฆ่าเสือสมิงตายแล้วก็เดินหันหน้าหนีไม่หันกลับมามองอีกเลยเดินตามหาร่างของเมียและลูกไปจนหมดวันอีกวันหนึ่งด้วยความอ่อนเพลียและหมดเรี่ยวแรงไม่ได้กินแม้แต่น้ำแม้แต่อาหารและไม่ได้แม้แต่จะพักผ่อนทำได้แค่เพียงปีนขึ้นไปหาที่มัดห้างบนต้นไม้พักผ่อนเอาแรงวันรุ่งขึ้นค่อยออกตามหาร่างของเมียและลูกกันต่อไปพอที่จะมีแรงหาได้พอมัดห้างเสร็จเอนหลังเท่านั้นทิดยอดก็หลับเป็นตายด้วยความอ่อนเพลียสะดุ้งตื่นเอาตอนที่ฝันเห็นลูกเมียเลือดท่วมตัว ก็ยิ่งนึกสงสารลูกเมียว่าคงจะเจ็บปวดทรมานน่าดูกะว่าเวลานั้นประมาณตักตีสามกว่าๆด้วยความร้อนใจจึงเลยรีบปีนลงจากนั่งห้างเดินดิ่งย้อนกลับมาที่เรือนของตนเองกว่าจะถึงเอาก็เกือบเที่ยงเพราะว่าเข้าป่าไปตามหาร่างลูกเมียสักไกลเลยกลับมาถึงเรือนก็เล่นทำเอาที่ยอดตกใจเพราะว่าบนเรือนยังเห็นเมียนั่งให้นมลูกชายอยู่บนหลังคาก็ยังมีควันขโมงโฉงเฉงน่าจะเป็นแม่ยายกำลังทำอาหารส่วนพ่อตาก็นั่งสูบยาฉุนอยู่ที่หลังเรือนใกล้ๆกับแม่ยายนั่นเองโดยความแปลกใจละคนกับดีใจ รีบวิ่งขึ้นไปบนเรือนละไมเมียรักก็ถามว่าหายไปไหนมาทิดยอดไม่ได้ตอบอะไรได้แต่โผวิ่งไปกอดเมียและลูกรักเอาไว้อยู่แนบอกก่อนจะเอ่ยปากบอกว่าคิดว่าเธอกับลูกถูกเสือฆ่าไปกินซะแล้วถึงได้ย้อนกลับเข้าป่าไปตามล่าเสือและก็เจอเสือจริงๆซึ่งมันไม่ใช่เสือที่หากินอยู่ในป่าทั่วไปแต่มันเป็นเสือสมิงแถมเป็นเพื่อนกับพ่อตาด้วยหันไปทางพ่อตาพ่อตาก็ได้แต่ยิ้มยิ้มเหมือนจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรหันไปที่แม่ยายแม่ยายก็กำลังสุมไฟลมควันเนื้อหมูที่ตนล่ามาได้เมื่อวานนี้แขวนอยู่บนขื่อเต็มไปหมดก่อนที่พ่อตาจะพูดว่าเมื่อวานก่อนตอนที่เองเข้าป่าไปพ่อกับแม่ก็เข้ามาในช่วงสายๆจังหวะมาเจอเข้ากับไอ้เหมซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อเดินดิ่งขึ้นมาที่เรือนของเองพอดิบพอดีก่อนที่ร่างของมัน จู่ๆก็เปลี่ยนไปเป็นไอ้ลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตาพ่อรู้จักมันดีว่ามันมีวิชาอาคมและสามารถแปลงกายเป็นเสือสมิงได้แต่ไม่คิดว่ามันจะลอบย่องมาฆ่าลูกกับหลานของพ่อได้จึงได้คว้าปืนที่สะพายไปไหนต่อไหนด้วยทุกครั้งรีบวิ่งเข้ามายิงสวนเข้าใส่มันจนกระสุนพุ่งเจาะเข้าไปที่ขาของมันด้วยความตกใจมันจึงได้กระโจนหนีลงจากเรือนหนีเข้าป่าไปในที่สุดเพราะมันเองก็รู้จักพ่อเป็นอย่างดีซึ่งหากว่าย้อนความไปพ่อตาของทิดยอดเองก็ไม่ต่างอะไรกับพ่อของตนเองซึ่งมีวิชาอาคมเหนือกว่าใครในหมู่บ้านซึ่งเป็นพรานด้วยกันและพรานเสือสมิงผู้นั้นย่อมรู้ดีเมื่อถูกกระสุนอาคมเข้าไปถึงต้องรีบกระโจนหนีเข้าป่าไปในที่สุดแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องไปตายด้วยน้ำมือของทิดยอดในที่สุดสองพ่อตาลูกเขยนั่งคุยกันอยู่พักใหญ่ๆจนรู้ความเป็นมาทั้งหมดก่อนที่จะพากันกินข้าวกินปลาแล้วปล่อยให้ทิดยอดได้พักผ่อนเพราะดูแล้วร่างกายอ่อนแอทรุดโทรมลงไปมากเพียงแค่เวลาสองสามวันเท่านั้นด้วยความตรอมใจเพราะคิดว่าลูกเมียถูกเสือฆ่าตายนั่นเองแต่หลังจากนั้นครอบครัวของทิดยอดก็ได้ย้ายไปอยู่ที่เรือนของพ่อตาแม่ยายเนื่องจากว่าเรือนที่ปลูกสร้างอยู่นี้มันอยู่ใกล้กับผืนป่าเกินไปหากว่าทิดยอดไม่อยู่อาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นมาอีกก็ได้ไม่มีใครสามารถที่จะคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ไม่ว่าใครทั้งสิ้น